เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้เราอยู่ในเกม Zone Four อีกแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำการซื้อไก่ <laughs> ไม่ใช่ซื้อไก่ ซื้อไข่กองกอยมาเปิด เพราะว่าผมตอนแรกอะผมเห็นมันอัปเดตเข้ามาแล้วผมก็ไปดูมันก็กล่องละสิบเก้าบาท แล้วก็แบบเอ๊ะผมเห็นเขาก็เปิดได้กันเยอะนะ แล้วก็ที่เป็นเซตอะที่เปิดมาแล้วได้เป็นเซตอะมาขายมันก็ค่อนข้างที่จะถูกมากเลย พอพอทีนี้ผมก็มาลองดูซิพวกที่มันอ่ารับกด ดี อี รับอะไรมันขายกันเท่าไหร่ มันขาย <coughs> มันขายกันกล่องละห้าบาท เนี่ย คนเนี้ยขาย สี่จุดห้า บาท เนี่ย ผมจะซื้อ ห้าสิบ กล่องนะ ผมจะมาลองเปิดดู ห้าสิบ กล่องนะ <coughs> สี่จุดห้า อ่ะ ห้าสิบ กล่องใช่ไหม สี่จุดห้า สองร้อยยี่สิบห้า บาท โคตรถูก เดี๋ยวนะ ได้ครับ พร้อมเพย์นะ มา มาดูกันว่า มัน มันจะเปิดออกดีหรือเปล่านะ ผม มันถูกมากอะตอนแรกผมว่าจะ ว่าจะไม่เปิดแล้วนะ แต่แบบ เฮ้ย ทำไมมันถูกงี้วะ ก็เลยลอง ลองเปิดแล้วกัน ตอนแรกนึกว่า คนที่เขารับกด ดี อี อ่ะ เขาขายกัน เอ่อ เขาขายกัน แปด บาท เก้า บาท แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่รู้ มันไปเอามาจากไหน กล่องละ สี่ บาท มา ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ผมโอนตังให้เขาก่อน สุขเปรม เรียบร้อย โอนแล้ว <coughs> เดี๋ยวมาลองเปิดดู ห้าสิบ กล่องเนี่ย ลิ้นสกิน อ่า คนนี้ไม่โกงนะ ใครอยากซื้อก็มาซื้อกับเขาได้ บวกหนึ่งจ้า ไม่โกง แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะ เกี่ยวกับร้านค้า อ่า ร้านซื้อบัตร A-Cash อะไรพวกเนี้ย เอ้ย บัตรเติมเกมอะ ที่มันขายถูกๆอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิป เดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าร้านไหน โอเค เราไปเปิด มันต้องเข้ามาเปิดในนี้ใช่ไหม มา ห้าสิบ กล่อง <coughs> ของที่อยากจะได้ก็จะเป็นของถาวรนั่นแหละนะ จะเป็นแรหรือรีเจนก็ได้ เซตมันจะมีสองแบบนะ เซตผี เซตผีแบบแรแล้วก็แบบรีเจน เอาตรงๆ ถ้าอยากได้จริงก็เป็นรีเจนแหละ <coughs> มา ห้าสิบ กล่องครับ ลุยกันไป นั่นไง สามวันมาแล้ว สามวันแต่เป็นแรวะ ปึ๊บ สามวันอีกแล้ว เอ้ย โอ้โห ซอมบี้ อือหือ อ๋อ มันมีซอมบี้เข้ามาด้วย มันเลยค่อนข้างที่จะเกลือหน่อย โอ้ สามวันอีกแล้ว ขอถาวรสักอันหนึ่งเถอะ <laughs> อ่ะ ไปนะสิบกล่องแป๊บเดียว โอ้โหเจ็ดวัน เจ็ดวันฮะ สามวัน อืม ซอมบี้ เฮ้ย แลว่ะ แลว่ะ ได้ยันแลมาอันหนึ่งถาวรนะ ไหนดูดิ อืม ไหนอะ ไหน อ๋อ ในนี้เหรอ ของผมเต็มเหรอ อ่ะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์แป๊บนึง อ่ะ ไปกันต่ออีกสามสิบห้าใบครับผม อึ๊บ โอ้โห เจ็ดวัน เจ็ดวัน แต่ว่าเราได้ของแรมาหนึ่งไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ ผมซื้อไปสองร้อยกว่าบาท ไม่รู้ของแรชิ้นนั้นขายได้เท่าไหร่ ยัง แต่ว่าผมว่าไม่ ไม่คุ้มหรอก ยังไม่คุ้ม เอ้ย โอ้แลแลแลเป็นแลว่ะ แต่ก็ยังดีที่เป็นถาวรนะ เอาอีกแล้วของ มันเต็มอีกแล้วว่ะ เอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเปิดดู เปิดให้มันหมดไปก่อน อืม สามวัน อืม สามวันอีก เออ สามวันอีก โอ้ย <laughs> เฮ้ย แต่ผมว่าออกค่อนข้างง่ายนะ สามวัน แต่ว่าแรออกง่าย แต่ถ้าเป็น legend อะออกยาก มันต้องยากอยู่แล้วแหละ legend อะอืม อืม อืม <laughs> โอ้ย เอ้า เจ็ดวันตกใจ ตกใจนึกว่าถาวร ห้าสิบกล่อง ผมว่าก็เกลือ เออ สามวัน อืม โอ้ย ขอ legend สักอันหนึ่งได้ปะ ไม่มา ไม่มาอีก ยัง โอ้ ซอมบี้ เออ สามวันนะ อันสุดท้ายฮะ แงะ เอ้ย เอ้ย อุ้ย เฮ้ย อื้อหือ legend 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 ไม่รู้ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็น legend ก็ดีใจอ่ะ เออ ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า แต่เห็นเป็น legend ก็ดีใจเดี๋ยวขอเคลียร์ ขอเคลียร์ ขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บนึง มา เดี๋ยวเรามาดูผล <coughs> ผลงานของเรา ห้าสิบกล่อง สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาท ตอนนี้ แซด เอ็ม ขาย อ่า รับ M ละ สี่สิบ แล้วขาย M น่าจะขาย M ละ ห้าสิบ อ่า สองร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าหาร ห้าสิบ จะเท่ากับ สี่จุดห้า ก็คือเราลงทุนไปทั้งหมด สี่จุดห้า เอ็ม ของที่เราขายควรจะ ควรจะขายได้เยอะกว่า สี่จุดห้า เอ็ม โอเค ตอนนี้ผมมี อ่า โรซารี่ แลหนึ่งอัน แล้วก็ legend นี่หนึ่งอัน โอ้โห ของดี แล้วก็ อ่า charm rare หนึ่งอัน ฮะ เรามาส่องกันว่า สามอันที่ผมได้มาเนี่ย ถาวรเนี่ย มันจะต้องเยอะกว่า สี่จุดห้า เอ็ม ผมถึงจะกำไรนะจ๊ะ แต่ผมว่ามีสิทธิ์ มีสิทธิ์กำไรว่ะ มันเปิดง่ายหรือผมดวงดีวะ <coughs> ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ามันเปิดง่ายหรือผมดวงดีอะ ต้องไปดูกัน อ่า อ่า เอา legend ดูราคาทีหลัง เอาเป็นโรซารี่ก่อน อ่าโรซารี่นะ R O S A R Y โรซารี่แล เดิมเดิม เดิมเดิมนี่จะอยู่ที่ โอ้โหมีแต่ ของวันนะขายได้เพราะว่า เขาใส่เซตวันมันถูกไงใส่เซตวันแล้วก็ไปไปฟาร์ม คุ้มคุ้มมาก หนึ่ง เอ็ม อ่ะโดยประมาณ หนึ่ง เอ็ม ของลิลู แล้วของจูอ่ะ ของจูก็ไม่มีว่ะ ของจู สอง เอ็ม แต่ว่าผมว่าโดยประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม อ่ะ อ่ะ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ผมว่าเพราะว่า ถ้าผมตามหาของถ้าผมจะซื้อนะผมก็ไปซื้อของตัวอื่นอ่ะแล้วซื้อเปลี่ยนแรมาเปลี่ยนเอาคุ้มกว่าเนี่ยผมซื้อไอ้เนี่ย หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ซื้อเปลี่ยนเปลี่ยนแรไม่ไม่กี่แสนนะ ประมาณ เปลี่ยนแรมันเท่าไหร่ ยูนิ universe เนี่ยเปลี่ยนแรสี่แสน ผมก็จะซื้อแค่ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม ผมก็ได้ของที่ตัวละครผมใส่ได้แล้วเพราะฉะนั้น ใครที่ตั้งขายถ้าเป็นของจูหรือของเซล่าของ ของจูกับของเซล่าของพวกนี้คนนิยมเล่นเยอะก็น่าจะตั้งไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะเพราะว่าถ้าตั้งเกิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม เขาไปซื้อของตัวละครอื่นแค่ หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ซื้อเปลี่ยนแรมาเปลี่ยนคุ้มกว่าอืม ประมาณนั้นอันนี้ได้หนึ่งจุดอ่ะแต่ถ้าผมถ้าผมเปิดได้ของจูอ่ะผมก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม อืม โอเคเรามาดูของ ชาม ซี เอช ชามลีลูแปดแสนโอ้ถูกมาก ถูกมากกันดูดิ แปดแสนบวกไปอีก สี่ร้อย เค ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง เอ็ม ประมาณ หนึ่งจุดสาม เอ็ม อืมประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ เอ็ม สองชิ้นนี้ก็สอง สองจุด สองจุดห้า ตีไปสองชิ้นนี้ สองจุดห้า เอ็ม ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้เอ้ย สองจุดห้า เอ็ม แล้วนะได้มาครึ่งนึงแล้วนะขาดอีก สอง เอ็ม นะเราถึงจะได้ทุน มา ทีเด็ดอยู่ชิ้นนี้ฮะ ทีเด็ดอยู่ชิ้นนี้แล้วไหน legend นะเนี่ย โอ้ legend นี่ไงนี่ไง legend legend หมดเลย เอ้ย ใช่เหรอ แล แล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  แล้วมันไม่เขียนบอกว่าเป็น legend วะ เอ้าแล้วมันไม่เขียนบอกว่าเป็น legend อ๋อ นี่ไง แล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  legend เริ่มที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม หรอ หุย หุย จริงก็เปล่า ไหนดูดิ เดี๋ยวไปดูหน้าแรกๆดิ ไอ้นี่บวกเก้า สามสิบสี่ เอ็ม แล เฮ้ย ผมว่าใช่ Legend เริ่มที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม ใช่ ใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ Legend เริ่มที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม เนี่ย สามสิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม บวกห้า เอ้า คุ้มไม่ดีอย่างงี้ ถ้า M ละสี่สิบใช่ไหม ขายให้ แซด เอ็ม M ละสี่สิบ คูณยี่สิบสี่ อุ้ย เก้าร้อยหกสิบ บาท เอาว่ะ คุ้ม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 กำไรกำไร ลงทุนไปสองร้อยกว่าบาทเองคลิปนี้ โอ้โห เอา ทีเด็ดเลยคราวนี้ดูดิ เฮ้ย Legend อ่ะ Legend อ่ะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม เนี่ย อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ด้วย เนี่ย เห็นไหมเอ้ย อ๋อ แต่มีคนมาเนียนขาย ยี่สิบสี่ เอ็ม เนี่ย ยี่สิบ โอ้โห ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หมดเลย เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ยี่สิบห้า เอ็ม อ่ะ เอ้ย โอ้โห ผมว่ามัน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะราคาถูกนะ แต่ไม่ใช่ ถ้าเป็น Legend นะแพง แสดงว่าผมดวงดีแน่ๆ แสดงว่าผมต้องดวงดีมากๆ เลยเปิดได้ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าเปิดง่าย ไม่ใช่ เฮ้ย แต่คุ้มมาก ไข่ใบละสี่บาทห้าสิบตังค์อ่ะ นี่ดิ เอาตอนแรกอ่ะ คิดว่าเอามาเปิดเล่นๆขำๆอัดคลิป ไม่คิดว่าจะกำไร แล้วก็เราก็ได้เนี่ย ของพวกนี้เอามาใส่เล่นด้วยนะ ใส่ฟาร์มได้ โอ้ สุดยอด ผมคงไม่ใส่ ผมคงไม่ใส่หรอกของ Legend อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าผมไม่ใช่สายทำของลงดันอะไรพวกนี้ ผมสายแบบหาข้อมูลแล้วก็ เอ้ย ของ ของวันอ่ะ ได้ ได้ ได้เป็น Legend เนี่ยนะ <laughs> อ๋อ ของวันก็จะมี Legend ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เอาเจ็ดวันตกใจ ของวันก็จะมี Legend ด้วย อืม อ๋อ ของวันก็จะมีทั้ง rare มี Legend อ๋อ แจ่มแจ่มแจ่ม อืม โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็สรุปเลยว่าเรากำไร กำไรเละนะ กำไรหลายเท่าเลย ลงทุนไปสองร้อยกว่าบาท รวมๆมันน่าจะขายได้ทั้งหมดก็ประมาณพันหนึ่งอ่ะ พันกว่าบาท ก็กำไรแปดร้อยอ่ะ ตีไปกลมๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ลงทุนสองร้อยขายได้พันหนึ่งกำไรแปดร้อย สุดยอดครับคลิปนี้ โอเค ไปหาซื้อกันได้ คนที่ผมเพิ่งซื้อกับเขาไปอ่ะ ก็ไม่โกงไปซื้อได้ ถูกด้วยสี่บาทห้าสิบตังค์ แต่ต้องซื้อเยอะนะ เขาบอกว่าถ้าซื้อเยอะเขาสี่บาทห้าสิบตังค์ให้ ผมก็อ่ะ ผมเอาห้าสิบก้อน เขาก็ได้สี่บาทห้าสิบตังค์ โอเค ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บ